สวัสดีครับพบกับช่องBanBan OnTour นะครับวันนี้นะครับมาอัปเดตราคาข้าวเปลือกนะครับต้นสัปดาห์นะครับวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับราคาข้าวเปลือกหอมมะลินะครับ ราคาพุ่งแรงนะครับพี่น้องครับตอนนี้ครับหลังฤดูการเก็บเกี่ยวนะครับช่วงนี้นะครับพี่น้องเกษตรกรชาวนาภาคอีสานบ้านเรานะครับบางท่านบางพื้นที่นะครับบางจังหวัดก็เก็บเกี่ยวเสร็จแล้วครับฤดูกาลนาปีนะครับบางจังหวัดยังเก็บเกี่ยวไม่เสร็จครับก็ราคาข้าวก็ยังสูงอยู่ครับช่วงนี้นะครับก็ราคาดีมากนะครับฤดูกาลนี้ถ้าได้แบบนี้พี่น้องเกษตรกรนะครับปลื้มใจนะครับได้เฮกันทั่วภาคอีสานครับพื้นนาแห่งนี้นะครับพี่น้องครับติดถนนครับก็พื้นที่ใกล้เคียงครับนาเดียวกันครับเก็บเกี่ยวหมดแล้วครับแต่ติดถนนครับมีไฟส่องสว่างครับข้าวยังแตกรวงไม่หมดครับสุกไม่เท่ากันครับพี่น้องครับเพราะข้าวหอมมะลินะครับไวต่อช่วงแสงครับจึงทำให้ได้รับแสงทั้งคืนครับไม่สามารถแตกรวงได้ครับแตกรวงแต่ช้าหน่อยครับพี่น้องครับนี่นะครับพี่น้องเกษตรกรนะครับต้องเอาสแลนดำครับมาบังไว้นะครับเพื่อให้ข้าวแตกรวงครับพี่น้องครับ ก่อนที่จะไปอัปเดตราคาข้าวประจำวันจันทร์ ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับมาดูนะครับนบขนะครับวันนี้นะครับประชุมเคาะเงินช่วยเหลือไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะครับไม่เกินครัวเรือนละ สิบ ไร่ครับพี่น้องครับมีมติเห็นชอบโครงการสนับสนุนค่าบริการจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกแปด นะครับไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะครับไม่เกินครัวเรือนละ สิบ ไร่ครับพี่น้องครับหรือไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทวงเงิน สามหมื่นแปดพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปดจุดสองสอง ล้านบาทครับพี่น้องครับเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรรายย่อยที่ส่วนใหญ่นะครับพี่น้องครับ ที่มีที่ดินเพาะปลูกไม่เกิน สิบ ไร่นะครับกว่า สองจุดหนึ่ง ล้านครัวเรือนคิดเป็นร้อยละ สี่สิบเจ็ดจุดสามหนึ่ง ของเกษตรกรผู้ปลูกข้าว สี่จุดหกหนึ่ง ล้านครัวเรือนครับพี่น้องครับที่ประชุมมีมติมอบหมายให้กระทรวงเกษตรโดยกรมการข้าวจัดทำหลักเกณฑ์เงื่อนไขขั้นตอนวิธีการเข้าร่วมโครงการให้มีความสอดคล้องกับมติรัฐมนตรีที่ต้องการให้ดำเนินการโครงการในลักษณะส่งเสริมให้เกษตรกรยกระดับการปลูกข้าวอย่างมีประสิทธิภาพโดยจะเร่งจัดทำหลักเกณฑ์โครงการให้ทันนำเสนอเข้าที่ประชุมรัฐมนตรีสัญจรณจังหวัดเชียงใหม่ในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ครับพี่น้องครับรอติดตามชมนะครับพี่น้องครับช่วงนี้นะครับเราก็มาอัปเดตนะครับข้อมูลทะเบียนเกษตรกรนะครับให้ครบถ้วนนะครับเวลามีมติมาแล้วนะครับเราก็จะไม่ได้ตกหล่นนะครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ
ครับก็มาดูราคาข้าวเปลือกหอมมะลินะครับนาปี หกเจ็ดทับหกแปด ครับช่วงนี้นะครับราคาพุ่งนะครับหลายจังหวัดภาคอีสานบ้านเรานะครับราคาดีเกษตรกรได้เฮครับพี่น้องครับจังหวัดบุรีรัมย์นะครับรับซื้อกิโลกรัมละ สิบสองบาทเจ็ดสิบตังค์ถึง สิบสามบาทครับพี่น้องครับจังหวัดนครราชสีมาครับรับซื้อกิโลกรัมละ สิบสองบาทห้าสิบตังค์ถึง สิบสามบาทครับพี่น้องครับ จังหวัดร้อยเอ็ดรับซื้อกิโลกรัมละ สิบสองบาทห้าสิบตังค์ถึง สิบสามบาทครับ จังหวัดยโสธรนะครับรับซื้อกิโลกรัมละ สิบสองบาทยี่สิบ ตังค์ถึง สิบสองบาทแปดสิบ ตังค์ครับ จังหวัดอุบลราชธานีรับซื้อกิโลกรัมละ สิบสองบาทห้าสิบ ถึง สิบสาม บาทครับ จังหวัดศรีสะเกษรับซื้อกิโลกรัมละ สิบสองบาทยี่สิบ ตังค์ถึง สิบสองบาทแปดสิบ ตังค์ครับ จังหวัดสุรินทร์ครับรับซื้อกิโลกรัมละ สิบสองบาทเจ็ดสิบ ตังค์ครับ ราคาที่ผมกล่าวมานี้นะครับเป็นราคากลางนะครับ แต่ร้านรับซื้อนะครับโรงสีรับซื้อนะครับในภาคอีสานบ้านเราครับ บางจังหวัดนะครับ รับซื้อเกินราคาแล้วนะครับ ก็ร้านรับซื้อแข่งกันนะครับ ช่วงนี้นะครับพ่อค้าโรงสีนะครับ แข่งกันเปิดราคาครับ บางพื้นที่นะครับรับซื้อกิโลกรัมละ สิบสามบาทยี่สิบ ตังค์ครับ ก็จังหวัดบุรีรัมย์ครับ จังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องครับ เป็นราคาที่สูงนะครับ รับซื้อราคาดีครับ ครับก็มาดูราคาข้าวเปลือกแห้งนะครับ นาปี หกเจ็ดทับหกแปด ครับ ที่พี่น้องเกษตรกรตากแล้วนะครับ ก็ความชื้นที่ไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็ราคาดีครับเหมือนกันครับ จังหวัดบุรีรัมย์รับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ จังหวัดขอนแก่นครับรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย บาทครับ จังหวัดอุดรธานีครับรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อตันครับ จังหวัดสุรินทร์รับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย บาทต่อตัน จังหวัดนครราชสีมารับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อย บาทต่อตัน จังหวัดอุบลราชธานีนะครับรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย บาทต่อตัน จังหวัดศรีสะเกษรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย บาทต่อตัน จังหวัดร้อยเอ็ดรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อตัน จังหวัดมหาสารคามรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย บาทต่อตัน จังหวัดยโสธรรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อตัน จังหวัดชัยภูมิรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสี่พัน ถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดอำนาจเจริญรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดนครพนมรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อย บาทต่อตัน จังหวัดสกลนครรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย บาท หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทต่อตัน จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อตัน จังหวัดหนองบัวลำพูรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย บาทต่อตัน จังหวัดหนองคายรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาทต่อตัน จังหวัดมุกดาหารรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทต่อตันครับก็มาดูราคาข้าวเปลือกเจ้านะครับวันนี้ก็ราคาขยับขึ้นเช่นกันครับความชื้นที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับกรุงเทพมหานครรับซื้อตันละ แปดพันสี่ร้อย บาทถึง แปดพันแปดร้อย บาทต่อตัน จังหวัดกาญจนบุรีรับซื้อตันละ แปดพันหกร้อย บาทถึง เก้าพัน บาทต่อตัน จังหวัดฉะเชิงเทราครับรับซื้อตันละ แปดพันสี่ร้อย บาทถึง แปดพันแปดร้อย บาทต่อตัน จังหวัดชัยนาทรับซื้อตันละ แปดพันแปดร้อย บาทถึง เก้าพันสองร้อย บาทต่อตัน จังหวัดนครนายกรับซื้อตันละ แปดพันหกร้อย บาทถึง เก้าพัน บาทต่อตัน จังหวัดนนทบุรีรับซื้อตันละ แปดพันหกร้อย บาทถึง เก้าพัน บาทต่อตัน จังหวัดนครปฐมรับซื้อตันละ แปดพันหกร้อย บาทถึง เก้าพัน บาทต่อตัน จังหวัดปทุมธานีรับซื้อตันละ แปดพันสองร้อย บาทถึง แปดพันหกร้อย บาทต่อตัน จังหวัดเพชรบุรีรับซื้อตันละ แปดพันสี่ร้อย บาทถึง แปดพันแปดร้อย บาทต่อตัน จังหวัดลพบุรีรับซื้อตันละ แป พันสามร้อย บาทถึง แปดพันเจ็ดร้อย บาทต่อตัน จังหวัดสิงห์บุรีรับซื้อตันละ แปดพันหกร้อย บาทถึง เก้าพัน บาทต่อตัน จังหวัดสุพรรณบุรีรับซื้อตันละ แปดพันสี่ร้อย บาทถึง แปดพันแปดร้อย บาทต่อตัน จังหวัดอยุธยารับซื้อตันละ แปดพันห้าร้อย บาทถึง แปดพันเก้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดราชบุรีรับซื้อตันละ แปดพันห้าร้อย บาทถึง แปดพันเก้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดกำแพงเพชรรับซื้อตันละ แปดพันหกร้อย บาทถึง เก้าพัน บาทต่อตัน จังหวัดพิจิตรรับซื้อตันละ แปดพันสามร้อย บาทถึง แปดพันเจ็ดร้อย บาทต่อตัน จังหวัดนครสวรรค์รับซื้อตันละ แปดพันหกร้อย บาทถึง เก้าพัน บาทต่อตัน จังหวัดพิษณุโลกรับซื้อตันละ แปดพันสามร้อย บาทถึง แปดพันเจ็ดร้อย บาทต่อตัน จังหวัดเพชรบูรณ์รับซื้อตันละ แปดพันสามร้อย บาทถึง แปดพันเจ็ดร้อย บาทต่อตัน จังหวัดอุตรดิตถ์รับซื้อตันละ แปดพันห้าร้อย บาทถึง แปดพันเก้าร้อย บาทต่อตัน ครับก็มาดูราคาข้าวเปลือกเหนียวเม็ดยาวนาปี หกเจ็ดทับหกแปด ก็ราคาดีนะครับ เป็นข้าวเปลือกเหนียวแห้งนะครับพี่น้องครับ ความชื้นที่ไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ จังหวัดขอนแก่นรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาทต่อตัน จังหวัดอุดรธานีรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดสกลนครครับรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาทต่อตัน จังหวัดกาฬสินธุ์รับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดอุบลราชธานีรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทต่อตัน จังหวัดมหาสารคามรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาทต่อตัน จังหวัดนครพนมรับซื้อตันละ เก้าพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามร้อย บาทต่อตัน จังหวัดร้อยเอ็ดรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อตัน จังหวัดชัยภูมิรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดหนองบัวลำพูรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดหนองคายรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดยโสธรรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อตัน จังหวัดมุกดาหารรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อตัน จังหวัดเชียงใหม่รับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาทต่อตัน จังหวัดน่านรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามสิบ บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทต่อตัน ข้าวนาปีปีนี้นะครับ ถือว่าราคาดีนะครับ ก็ราคาพุ่งแรงนะครับ ไม่หยุดนะครับ ช่วงนี้นะครับ ก็ถือว่าท้ายฤดูกาลแล้วนะครับพี่น้องครับ ราคาก็ยังดีอยู่นะครับ ผมขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านทั่วประเทศไทย สู้ๆไปด้วยกันครับพี่น้องครับ รับชมคลิปนี้แล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง BanBan OnTour ด้วยครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ